สวัสดีครับ นี่คือ insight News ปราง กัญญ์ณรัณทำหลุดโฟกัสหนุ่มเสื้อขาวข้างๆ กรี๊ดที่แท้คือคนนี้ ถูกจับตามองความสัมพันธ์มานานแล้วสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล และโอบ โอบนิธิ วิวรรธนวรางค์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่เรื่อยๆ จนถูกลุ้นถูกสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้มาตลอด ล่าสุดสาวปรางโพสต์สตอรี่อินสตาแกรม @ladypang ชนแก้วสนุกสนุก แต่ทุกคนหลุดโฟกัสหนุ่มที่นั่งข้างๆเสื้อขาว เป็นเสื้อตัวเดียวกับหนุ่มโอบนั่นเอง แล้วเมื่อไปดูสตอรี่อินสตาแกรมหนุ่มโอบในวันเดียวกันนั้นก็ใส่เสื้อตัวนี้ เอาละจ้างานนี้ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับลุ้นหนักมาก เชียร์กันมาตั้งนาน มีโอกาสขยับเป็นคู่จริงกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อต้องรอฟังจากปากทั้งคู่กันนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ